สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะนี่คือรายการตีสิบเดย์ครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้เธออายุแค่
ค่ะ
สามสิบสอง ปี
ถูกต้อง
แต่ว่าเป็นเจ้าของธุรกิจมูลค่ามหาศาล เรียกได้ว่าเป็นมหาเศรษฐีว่างั้นนะฮะ
จริง
บอกได้คำเดียวว่าสวยและรวยมาก
ค่ะ
เอ้ยหลายคำหน่อยนะสวยและรวยมาก
สวยและรวยมาก อันนี้เรื่องจริงค่ะคุณอาค่ะ อายุแค่ สามสิบสอง นี่ถือว่าก็เด็กกว่าแพทนะแต่ความสำเร็จของเขานี่ต้องบอกมหาศาลจริงๆ
อืม
เชื่อหรือเปล่าคะว่าความสำเร็จมหาศาลนี้ จุดเริ่มต้นของเขามาจากสาวชาวดอย ที่ไม่มีแม้แต่ไฟฟ้าใช้
โอ้โห เรียกว่าลงมาจากดอยเลยว่างั้นนะฮะ
ใช่ค่ะ
น่าสนใจมากไปฟังเรื่องราวของเธอครับ ขอเชิญท่านพบกับคุณม่งศิริรัตน์กิจพ่อค้าครับเชิญ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัส
ะ
ะ
ดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
โอ้ยสวยและรวยมากจ
สวัสดีครับ
ะ
ริงๆเชิญนั่งเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยฮะ ผู้ที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยโตมาตั้งแต่บนดอยไม่มีไฟฟ้าใช้
ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนเกิดมาเนี่ยอยู่บนดอยค่ะคุณอาที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายค่ะ
โอ้ อืม
เกิดมาก็อยู่ในกระท่อมหลังหนึ่งค่ะ แล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยไม่มีไฟฟ้าใช้ แต่ตอนนั้นด้วยความเป็นเด็กค่ะคุณอาก็ไม่รู้หรอกว่าบนโลกนี้มันต้องมีไฟฟ้า
เออ
อืม
เออเออ
<laughs> ใช่ ตามภาพที่เห็นนี่เลยค่ะข้างหลังนี่เป็นบ้านค่ะ
เออ อ๋อ
ใช่กับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เกิดมาก็เอ่อถ้าเรียกว่าจนอาจจะไม่ได้ค่ะคุณอาอาจจะต้องเรียกว่าจนมาก
เอาจนมา
ใช่ค่ะ
อืม
อ่า
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยทำงานอยู่บนดอยนะคะ แล้วก็สองคนรวมกันเนี่ยมีเงินเดือนนะคะรวมกัน
อืม
สามพัน บาท
โอ
สองคน้รวมกัน
ย
ใช่ค่ะ โอ้โห สามพัน บาทนี่คือเรียกว่าไม่พอที่จะดูแลเรารักษาเราเวลาเราเจ็บป่วยไข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันธรรมดาของเราเราก็เอ่อเข้าไปในป่าค่ะ กินน้ำพริก
อืม
ใช่ ไปเอาหน่อไม้มาบ้าง วันไหนได้กินไข่นะ มีความสุขมากค่ะ ที่สุดแล้วค่ะ ของเด็กดอยคนนึง
เด็กดอยคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อยู่
เดี๋ยวขอขอ
ใช่
อยู่
เออขอขอ
อยู่มานานแค่ไหนคะ จนเห็นบอกว่าสุดท้ายคุณพ่อคุณแม่ตัดสินใจ ย้าย ไม่ได้ย้ายไปไหนนะคุณอา ย้ายลงมาที่ตีนดอย
โอ้
จากอยู่บนดอย
ใช่
ย้ายลงมาที่ตีนดอย
ใช่ค่ะ ประมาณตอนห้าขวบค่ะ ตอนนั้นเนี่ยพ่อกับแม่คิดแล้วว่าเรื่องหนึ่งที่จะสามารถเปลี่ยนชีวิตเด็กจนๆได้อะค่ะ
อืม
ถ้าเขาจะทำได้ดีที่สุดคือเรื่องของการให้การศึกษา
อ่า
กับลูก เขาก็เลยตัดสินใจค่ะ ย้ายมาตีนดอยค่ะแล้วก็ไปสมัครเป็นคุณครูที่โรงเรียน
อืม อ่า
เพื่อที่ให้ม่งกับน้องชายได้เรียนฟรีค่ะคุณอา
นี่
อ่าโอ้โห
ใช
คุณพ่อคุณ
่ค่ะ
เออเป็นกุศโลบายที่ดีมาก
แม่เก่ง ใช่ คุณพ่อคุณแม่เก่งมาก
เออเออ
ที่แบบคิดตั้งแต่แบบ เอ๊ะ จะทำยังไงให้ลูกได้เรียนหนังสือ
ใช่
งั้นเอาตัวเองไปเป็นครูสิ แล้วลูกเราจะได้เข้าไปเรียนด้วย
อืม
ใช่ค่ะ
อือ
อืมอืม
ใช่จะได้เรียน
หือ
อืม
ฟรีกันใช่
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขออนุญาตย้อนกลับไปนิดหนึ่งว่า
ค่ะ
ชื่อม่ง
ค่ะ
เป็นมงเป็นแมวหรือเปล่าเป็นอะไรทำไมถึงอยู่บนดอย
อืม
เป็นคนจีนค่ะคุณอาใช่เป็นคนจีนแล้วก็เอ่อที่พ่อกับแม่ไปอยู่บนดอยเนี่ยคือว่าพ่อกับแม่เนี่ยเอ่อตอนนั้นเป็นครูสอนศาสนาค่ะเผยแพร่ศาสนาคริสต์อยู่บนดอยค่ะแล้วก็อยู่กับชนเผ่าลาฮูค่ะตอนนั้นใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
อ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเป็นเป็นคนเป็นคนในกรุงประมาณนี้ป่ะเป็นชาวจีนหมายหมายถึงมาจากสิบสองปันนาอะไรงั้นหรือ
ืม อ
ใช่ค่ะคุณอา
เปล่า
่า
อ่า
ถ้าคุณพ่อเนี่ยมาจาก สิบสอง ปันนาค่ะที่ฝั่งพม่าถ้าเกิดลกลากเลยนะคะ
เออ
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคุณแม่เนี่ยเอ่อคุณตาเนี่ยอยู่ที่กองพล เก้าสิบสาม ค่ะเป็นทหารค่ะ
อื
อ้าวอ้าว
<laughs> ใช่ค่ะ
ม
อ้าว
ใช่ค่ะต้องบอกว่ารกรากเนี่ยก็มาจากคนที่ยากจนที่ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ในประเทศไทย
อืม อ่าอันนี้เพื่อความ
อืม
ใช่ค่ะ
เคลียร์นิดหนึ่งว่าทำไมจู่ๆทำไมเกิดมาอยู่บนดอยอ่าฮะ
อ้าวอ้าวทำไมอยู่ดีขึ้นไปอยู่บนดอย
ค่ะ
อืม
สุดท้ายลงมาอยู่ตีนดอย
ใช่ค่ะ
แล้วเมื่อแล้วตอนไหนคะที่เราตัดสินใจเข้ากรุง
อ่าฮะ
ตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเอ่อจังหวะที่เราจะต้องเรียนมหาวิทยาลัยค่ะ
อืม
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเขาก็ค่อนข้างเขารู้ว่าการศึกษาที่ดีจะทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นเขาเชื่อเรื่องนั้นมาตลอดแล้วเขาก็อยากให้เราได้เรียนมหาวิทยาลัยที่ดีๆใช่ค่ะเขาก็อยากให้เราตอนนั้นเนี่ยที่หมู่บ้านที่ตีนดอยนะคะคุณอาเขาพูดกันเยอะค่ะมีบ้านหลังหนึ่งที่เอ่อมีพี่คนหนึงมีโอกาสได้เรียนที่กรุงเทพ
อืม เออ
อ่า
อืม
เออเป็นเรื่องเป็นเรื่องใหญ่ในหมู่บ้านเลยว่างั้นเนี่ย
แล้วเขาก็บอกว่า ใช่ค่ะเป็นเรื่องที่ทุกคนตื่นเต้นมากแล้วพี่คนนั้นเนี่ยก็มีอนาคตที่ดีค่ะมีอาชีพที่ดี
อืม
ใช่เขาก็เลยเอ่อพ่อกับแม่ได้ยินเรื่องแบบเนี้ย
อืม
เขาก็เลยอยากให้เราอ่ะมีอนาคตที่ดีแบบพี่คนนั้นในหมู่บ้านตรงตีนดอยที่เราอยู่
อ
อื
ใช่ค่ะ
ืม
ม
ใช่เขาก็เลยตัดสินใจค่ะที่อยากให้เราเนี่ยเข้ามาเรียนในกรุงเทพใช่ค่ะตอนนั้นก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่เป็นครั้งแรกที่เราจะต้องมาอยู่ในกรุงเทพด้วยตัวเองคนเดียวเลย
อืม
อือหือ
ต้องดูแลตัวเองคนเดียวแล้วก็ตอนนั้นต้องบอกไม่มีเพื่อนไม่มีญาติไม่มีพี่ไม่มีน้องเลย
แล้วคุณพ่อคุณแม่ทำยังไงจะต้องหาเงินหา
ใช่ค่ะ
เพื่อส่งเรา
ทองมา เออค่าใช้จ่ายในกรุงเทพก็ก็สูงนะ
อือหือ
ใช่ค่ะตอนที่พ่อกับแม่เป็นครูอยู่อะค่ะระหว่างนั้นเนี่ยเขารู้ว่าค่าใช้จ่ายที่จะต้องมาใช้เพื่อให้เรามาเรียนในกรุงเทพอะค่ะมันค่อนข้างเยอะเขาไปเป็นเซลล์ค่ะสมัครเป็นเซลล์แล้วสิ่งที่เราเห็นเนี่ยแล้วมันทำให้เราฝังใจมากๆคือพ่อกับแม่เป็นคนขยันมากแพนรู้ไหมตอนนั้นเขาเป็นเซลล์เขาขับรถไปขายต้องบอกตอนนั้นเขาขายประกัน
อืม
ทั้งสองคน
ใช่ค่ะเขาเอ่อขับรถไปบนดอยอะค่ะแล้วก็ไม่กลับมาเพราะว่ามันมีค่าน้ำมันเขาไปนอนหน้าเซเว่นเปิดกระจกนอนแล้วตื่นเช้ามาอีกวันเพื่อที่จะได้หาลูกค้าได้อย่างเต็มที่อย่างเงี้ย
หืม อือหือ
อ๋อโอเค
ใช่เป็นเป็นสิ่งที่ติดในใจเราแล้วก็มันทำให้เราบอกบอกตัวเองว่าเราจะต้องทำให้พ่อแม่สบายแล้วก็ภูมิใจให้ได้
อืม
อืมอืม
ส่วนตัวเราพอเข้ากรุงเทพเห็นบอกว่าด้วยความที่รู้ว่าเงินมันหายาก
ใช่
ก็อยากจะหาอาชีพเสริม
ใช่ค่ะ
ทำอะไรคะพี่ม่ง
โอ้โหเยอะเลยแพท
อืม
อืม
ตอนนั้นต้องบอกว่าพอเราเรียนมหาลัยเนี่ยเราก็มีการเปรียบเทียบระหว่างเรากับเพื่อนเหมือนกันค่ะเพื่อนๆเขามีเงินใช้เนาะเขามีเงินกินมีเงินเที่ยวตอนนั้นก็เลยตัดสินใจตั้งแต่
อืม
ไปเป็นคุณครูสอนพิเศษ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามบ้านบ้างตามห้างบ้าง สอนภาษาอังกฤษบ้างสอนภาษาจีนบ้างอะค่ะ
อืม
เป็นทุกอย่างถ้าเป็นอาชีพสุจริตอะค่ะ
อืม โอ้
ใช่คือทำทุกอย่างเลยที่มันได้เงินนะคะช่วงหนึ่งนะคะคุณอามีแบบนี้ด้วยหิ้วของไปขายจตุจักรอย่างนี้ก็มีค่ะทำหลายอย่างมากค่ะ เปิดร้านกระเป๋าเล็กๆ คือลองทำมาหมดอะไรก็ได้ที่มันได้เงินอะเราอยากจะช่วยแม่เราได้
อื้อฮือ
หน้าตาดีนะฮะขยันขันแข็งนะฮะเรียนดีด้วยใช่ไหมฮะเห็นบอกว่า
ก็พอใช้ได้ค่ะคุณอาใช่
พอใช้ได้แต่แน่ๆก็คือเห็นใจคุณพ่อคุณแม่
อืม
ค่ะ
นะฮะเอ่อไปทำงานแบบแบบช่วยทำทุกอย่าง
มันก็เลยทำให้เราอ่ะเอ่อมองย้อนตัวเองแล้วเปรียบเทียบตัวเองอยู่ตลอดเวลา ว่าทำไมเราต้องเกิดมาจน
เออ
อืม
ตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญตรงที่ว่าแม้ว่าจะถามตัวเองว่าเอ๊ะทำไมเราต้องเกิดมาจนแต่ว่าไม่ได้ทำให้ตัวเองท้อถอย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ทำให้ตัวเองมีความรู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจในวาสนาของตัวเอง
ค่ะ
แต่กลับกลายเป็นแรงผลักดันให้ลุกขึ้นทำงาน
ใช่ค่ะ
ลุกขึ้นทำงานทุกอย่าง
ใช่
ตอนนี้บอกว่าอายุแค่สามสิบสองแต่จริงหรือเปล่าว่าตอนที่อายุยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
ย้อนกลับไปแค่แค่ห้าปี
ค่ะ
คนคนนี้หาเงินได้แล้วสิบล้านบาท
หือ ทำยังไงอะ
ตอนอายุยี่สิบเจ็ดจริงหรือไม่
จริงค่ะคุณอา
ทำอะไรยังไงทำไมถึงทำได้ขนาดนั้น
ต้องบอกว่าชีวิตม่งเนี่ยมันมันเหมือนกับเป็นการที่ผลักดันตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆทีละก้าวทีละก้าวค่ะคุณอาใช่ตอนนั้นเนี่ยพอเราเอ่อจบเรียนจบจากมหาลัยอะค่ะเราก็ไปเป็นพนักงานทั่วไปนี่แหละเงินเดือนหมื่นกว่าบาทตอนแรกใช่หมื่นกว่าบาทแล้วตอนนั้นเองเนี่ยเราก็รู้สึกว่าไอ้ที่เราทำอยู่ค่ะทำไปทำมาสามปีสี่ปีผ่านไปชีวิตมันก็เหมือนเดิมแฮะ
<clears throat> อืม
อืม
เอ่อพ่อกับแม่สอนเราว่าถ้าเราเป็นคนขยันเราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่บางทีอะค่ะมันต้องขยันให้ถูกที่ด้วย
อ่าถูก
<laughs> ใช่ค่ะ
อา
จังหวะไง
ใช่ค่ะตอนนั้นเองเราก็เลยคิดว่านะคะตอนนั้นเนี่ยม่งเป็นพนักงานที่เอ่อต้องเรียกว่าดูแลลูกค้าเกี่ยวกับเรื่องของการเงินค่ะคุณอาเรื่อง
อ่า
อ
อ๋อ
ของหุ้นค่ะเรื่องของหุ้น
า
โอ
ใช่เราแนะนำหุ้นให้ลูกค้าค่ะแต่ตอนนั้นเป็นพนักงานเงินเดือนค่ะเงินเดือนหมื่นห้าประมาณหมื่นห้าหมื่นแปดประมาณเนี้ยค่ะ
้ เออ
ใช่แล้วเราก็รู้สึกว่าชีวิตมันไม่ได้เปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นเราต้องหาอะไรทำเพิ่ม
อืม
อืม
ใช่ค่ะตอนนั้นม่งก็เลยเริ่มตั้งแต่ว่าเออไปเปิดร้านชานมไข่มุกนะตอนเย็นมีเวลาว่างจากการเป็น
อ
โอ้
พนั
ืม
โห
กงานค่ะไปเปิดร้านชานมไข่มุกก็ปรากฏว่าร้านแรกก็เจ๊งไปค่ะคุณอา
อืมเรียบร้อยเออ
ใช่ค่ะเจ๊งแล้วก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างจากปัญหาหรืออุปสรรคที่เราเจอจากร้านเล็กๆนี่แหละ
เออ
แล้วเราก็ไม่ยอมแพ้ค่ะคุณอาเราก็พยายามจะเปิดร้านที่สองต่อไปเรื่อยๆค่ะจนวันหนึ่งมันก็สามารถมีสาขาหนึ่งที่เราสำเร็จได้จากเรื่องของร้านชานมไข่มุก
ชานมไข่มุก
ในขณะที่เราเป็นพนักงานอยู่ด้วย
เออ
อ
ใช่คือคือม่งกำลังจะบอกว่าการที่เรามีรายได้แค่ทางเดียวอะค่ะโดยเฉพาะในยุคนี้
ืม
อืม
มันอาจจะไม่สามารถทำให้ชีวิตมันปลอดภัยได้ โมว่าจริงๆในยุคนี้อะค่ะ
อืม
การที่เราจะเรียนรู้ในการที่จะหาเงินเพิ่มเติม หรือมีรายได้ช่องทางอื่น ๆ หรือมีกระเป๋าไม่ใช่แค่ใบเดียวนะ เราต้องมีกระเป๋าใบที่สองใบที่สามสำรองแล้วในยุคนี้อย่างเงี้ยค่ะมองว่ามันเป็นวิธีคิดที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จที่มากขึ้นมากขึ้นนะคะ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ